ในที่สุดภาครัฐยอมชะลอการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออกไปเพื่อดำเนินการแก้ไขข้อกฎหมายตามข้อเรียกร้องภาคประชาชนที่เสนอว่าระบบบริหารจัดการปิโตรเลียมไม่ควรกำหนดไว้แค่รูปแบบการสัมปทานเพียงอย่างเดียวขณะที่กระทรวงพลังงานคาดว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ด เดือนนะคะถึงจะเริ่มต้นกระบวนการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบใหม่ได้ติดตามเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
นับจากนี้อีก สาม เดือน ภาครัฐและสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะต้องเร่งพิจารณาร่างแก้ไขพระราชบัญญัติปิโตรเลียม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมถึงร่างแก้ไขพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตามข้อเรียกร้องของภาคประชาชนที่ต้องการเร่งดำเนินการก่อนเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะระบบการบริหารจัดการปิโตรเลียมเพื่อไม่ให้ผูกติดกับระบบใดระบบหนึ่ง
หัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาตรงนี้และสิ่งที่ภาคประชาชนเนี่ยพยายามผลักดันและเรียกร้องมาโดยตลอดก็คือการหยุด การให้สิทธิ์การสำรวจภายใต้รูปแบบระบบสัมปทาน ทีนี้มาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยเขาล็อกไว้ในกฎหมายนะฮะว่าการให้สิทธิ์ในการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยต้องใช้ระบบสัมปทานเท่านั้น ทีเนี้ย เราก็ไม่สามารถเดินไประบบอื่นได้ดังนั้นถ้าจะแก้ไขให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเปิดให้ใช้สิทธิ์ในการสำรวจแบบอื่นได้อาทิเช่นระบบแบ่งปันผลผลิตหรือระบบรับจ้างบริการเนี่ยมันก็ต้องเดินหน้าแก้ไขในส่วนตรงนี้ด้วย
ทั้งนี้มาตรา ยี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติปิโตรเลียม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ระบุว่า ปิโตรเลียมเป็นของรัฐ ผู้ใดสำรวจหรือผลิตปิโตรเลียมในที่ใด ไม่ว่าที่นั้นจะเป็นของตนเองหรือบุคคลอื่น ต้องได้รับสัมปทาน โดยขณะนี้ทั่วโลกแบ่งระบบการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมออกเป็น สาม ระบบ ประกอบด้วย สัมปทาน การแบ่งปันผลผลิต และจ้างผลิตซึ่งบางประเทศใช้แบบผสมผสานขึ้นอยู่กับแปลงสัมปทานและข้อตกลงระหว่างภาครัฐและเอกชน สำหรับไทยนับตั้งแต่เปิดสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเลือกใช้ระบบสัมปทาน ส่วนรายได้ที่ได้จากการเปิดสัมปทานประกอบด้วย ค่าภาคหลวงร้อยละ ห้าถึงสิบห้า ผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษร้อยละ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบห้า และภาษีปิโตรเลียมร้อยละ ห้าสิบ ของรายได้หักค่าใช้จ่ายที่ผ่านมารายได้รัฐจากสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองแสนเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยหลักๆเป็นภาษีเงินได้ปิโตรเลียมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท ด้านความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมองว่าการกลับมาแก้ไขข้อกฎหมายแม้จะใช้เวลา สาม เดือน แต่การประกาศเชิญชวนเอกชนเข้าร่วมสำรวจและผลิตยังเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันดังนั้นจึงคาดว่าจะเริ่มพิจารณาเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ หรือใช้เวลาอีก เจ็ด เดือนข้างหน้า
พอสามเดือนเราถึงจะรู้กติกาใหม่ ที่จริงกติกาใหม่มันก็แค่เพิ่มเหมือนกับคล้ายๆที่ที่แถมไปคราวที่แล้วอะว่า มี option มากขึ้น เพียงแต่ว่าไอ้คำว่า production sharing เนี่ยการแบ่งปันผลผลิตมันต้องปรากฏ ทีนี้ถ้าจะมี production sharing เนี่ยมันต้องมีองค์กรรับ ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมด้วยนะครับขณะนี้เรายังไม่ได้ตั้งองค์กร เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ประกาศใหม่เงื่อนไขมันก็ จะไม่เหมือนกันก็ต้องประกาศใหม่
เชื้อเพลิงหลักที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าของไทยคือก๊าซธรรมชาติที่ผลิตได้เองในอ่าวไทยโดยมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบหากในอนาคตประเทศไทยไม่สามารถหาเชื้อเพลิงสำรองมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้จะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ในปริมาณที่สูงนอกจากจะส่งผลกระทบต่ออัตราค่าไฟฟ้าของประชาชนแล้วยังทำให้ต้นทุนสูงขึ้น
ทั้งนี้คาดว่าหากต้องนำเข้า แอล เอ็น จี ค่าไฟอาจขยับขึ้นจาก สาม บาทกว่า มาอยู่ที่ หกถึงเจ็ด บาทต่อหน่วย เนื่องจากราคา แอล เอ็น จี สูงกว่าก๊าซธรรมชาติประมาณ หนึ่ง เท่าตัว อีกทั้งเชื้อเพลิงหลักที่ผลิตกระแสไฟฟ้ามาจากก๊าซธรรมชาติถึงร้อยละเจ็ดสิบ โดยผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เตรียมแผนรับมือความเสี่ยง โดยพยายามหาเชื้อเพลิงประเภทอื่นทดแทน
ก็ถามว่าเกี่ยวกันไหมกับเรื่องของสัมปทานรอบ ยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างในเรื่องของโรงไฟฟ้าที่เราใช้ก๊าซธรรมชาติอยู่นะครับว่าต่อไปจะหาก๊าซธรรมชาติจากไหนอย่างไรแต่ว่าแผนที่เราทำอยู่ก็คือพยายามที่จะกระจายไปใช้เชื้อเพลิงชนิดอื่นให้มากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นความจำเป็นนะซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการเหมือนกันในส่วนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินสะอาดนะครับซึ่งก็จะมาทดแทนในเรื่องของก๊าซธรรมชาติที่จะหายไปครับรวมทั้งในเรื่องของการที่เราจะซื้อไฟจากต่างประเทศเข้ามาด้วยครับ
ปัจจุบันการใช้ก๊าซธรรมชาติของไทยนั้นประกอบด้วยก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยร้อยละห้าสิบแปด จากพื้นที่ผลิตร่วมไทยมาเลเซียร้อยละสิบเจ็ด ที่เหลือมาจากเมียนมาในแหล่งยาดานาและเยตากุล และนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ส่วนมูลค่าการนำเข้าพลังงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่าน้ำมันดิบสูงเป็นอันดับหนึ่งกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ตามด้วยก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีน้ำมันสำเร็จรูป ถ่านหิน ไฟฟ้า รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนล้านบาท อย่างไรก็ตามแม้ว่าไทยจะนำเข้าพลังงาน แต่ขณะเดียวกันพบว่ามีการส่งออกน้ำมันดิบจากแหล่งที่ผลิตได้ทั้งบนบกและในทะเล โดยตัวเลขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาร์เรลต่อวัน แต่ทั้งนี้นับจากเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ยุติการส่งออกแล้ว ที่ผ่านมาไทยทำการส่งออกน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูป โดยน้ำมันดิบที่ส่งออกจะมาจากแหล่งที่มีการปนเปื้อนปลอดสูง ไม่เหมาะกับโรงกลั่นในไทย ส่วนน้ำมันสำเร็จรูปจะเป็นน้ำมันคุณภาพสูง ซึ่งไม่เหมาะกับประเทศไทยจึงจำเป็นต้องส่งออก สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน